ระนาดไม่ยากเลยครับ หนูชอบทั้งกลองชุดแล้วก็ระนาดเอกเลยครับ
รู้จักฆ้องวงใหญ่กระจำปีแล้วก็ระนาดเอกระนาดทุ้มขลุ่ยแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งหนูจำไม่ได้
หนูมีสมาธิครับ เดิมหนูชอบเล่นเกมมาก หนูติดเกมครับ
ถ้าเบสอาจจะใช้นิ้วแต่ถ้าฆ้องใช้ใช้เต็มเต็มเสียงเบสจะใช้นิ้วนิดแต่อันนี้ใช้ตี
พอหนูได้มาเล่นดนตรี ผมก็ห่างๆเกมแป๊บหนึ่งครับ
เบสกับฆ้องต้องใช้สมาธิถ้าไม่ใช้สมาธิก็ก็ผิดไปเลยเวลาดีดเบสอะมันต้องใช้สมาธิก็เลยคิดเรื่องเกมออกไปคิดเรื่องเบสแทนเวลาตีฆ้องก็คิดเรื่องฆ้องไปเลย
ดนตรีทำให้เรารู้สึกมีสมาธิและใจเย็นขึ้น
เวลาหนูซ้อมที่บ้านหนูรู้สึกไม่สนุกเลยเวลามีพี่เพชรมาหนูยิ่งสนุกเลย
ถ้าหนูไม่เล่นดนตรีหนูก็เล่นเกมครับ หนูภูมิใจที่ได้เล่นดนตรีครับ
This instrument is Ranatum and it's not difficult for me because it's very easy, and if you wanna play, um, it's very good for you to start because it's very easy easy but it's easy for me um, too because I play a lot of instrument before I come play this, so I know how to play the I know that sound when my dad tell play that play that I know how to play ค่ะเพราะอ้นเอาเอิ่มดนตรีไทยมาประยุกต์กับดนตรีสากลค่ะ แล้วก็เพลงนี้พ่ออ้นก็ได้เอิ่มเรียบเรียงใหม่นิดนึงค่ะ แล้วก็เป็นเพลงที่สนุกมากๆเลยเหมาะกับเด็กๆทุกคนค่ะ This song is very very nice. พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
โคโคโค โควิดชีวิตลำบาก โคโคโค โควิดชีวิตลำบาก ระวังตัวให้มากๆ ควรใส่หน้ากากอนามัย ควรใส่หน้ากากอนามัย รวมมือรวมใจกันเถิดอ้าวโคโคโค โควิดชีวิตลำบาก โคโคโค โควิดชีวิตลำบาก ระวังตัวให้มากๆ ควรใส่หน้ากากอนามัย ควรใส่หน้ากากอนามัย รวมมือรวมใจกันเถิด